เรื่องภาพถ่ายเนี่ยต้องยอมรับว่าไม่แพ้ใครเลยค่ะสำหรับพี่เอ ศุภชัย ก่อนหน้านี้นะคะ ลงทุนปีนเขาถ่ายรูปสุดท้ายก็เกิดอุบัติเหตุตกเขาขาหัก แล้วก็ต้องเข้าเฝือกอย่างที่เห็นในรูปนี่แหละค่ะ ล่าสุดเจ้าตัวก็ออกมาอัปเดตนะคะ ว่าตอนนี้เอาเฝือกออกแล้ว เหลือแค่ใส่รองเท้าโรบอทเพื่อพยุงการเดินค่ะ ตอนนี้เนี่ยยังเดินไม่ได้ เพราะว่าคุณหมอนั้นให้ลงน้ำหนักแค่ 20 กิโลเท่านั้น แต่โดยรวมอาการดีขึ้นแล้วล่ะค่ะ ส่วนเรื่องงานตอนนี้นะคะกองละครก็ยังปิดอยู่ ถ้าเปิดได้เมื่อไหร่พร้อมลุยทันที พร้อมตัวผู้กำกับเองก็ยังหวั่นๆกับการแพร่เชื้อของไวรัสโควิด -19 แล้วเรื่องธุรกิจร้านส้มตำเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลย เพราะว่าปิดไปตามๆกัน แต่ก็ยังมีบางสาขาค่ะที่เปิดแบบ Delivery แต่ก็ต้องยอมรับว่ารายได้นั้นไม่มากเท่าเดิมเหมือนช่วงสถานการณ์
ก็ทำ Delivery เอาอย่างเงี้ยค่ะ Delivery มันก็แบบเป็นไม่ได้เยอะอะค่ะน้องก็ดูอย่างเงี้ยค่ะคนก็สั่งเยอะเต็มที่แล้วมันก็ได้แค่นั้นแหละเหมือนกับห้างเขาก็น่ารักนะคะเขาก็เข้าใจพยายามช่วยแต่แบบเหมือนกับ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็แบบ พยายามส่งเสริมการขายส่งไปให้
ค่ะ
นักแสดงกินด้วยส่งไปให้อะไรกินทุกอย่างแล้วมันก็ได้แค่นั้นนะครับธุรกิจค้าขายตอนนี้ค่ะแบบยากมากเลยอะค่ะก็เลยยังดียังมีสวนเนี่ยค่ะมีมังคุดมีเงาะมีทุเรียนมียางพาราอย่างเงี้ยค่ะมีทุ่งนามีบ่อปลามีอะไรแบบนี้ค่ะ
อืม อืม อืม
ก็ ตรงนั้นยังประคองกันได้ก่อนอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืมค่ะแล้วถามถึงงานบ้างค่ะพี่เอเห็นว่าตอนนี้อะค่ะเป็นยังไงบ้างคะละคร
ตอนนี้ละครแม่เบี้ยปิดกองค่ะเพราะว่า
อืม
นอกจากโควิดพ่วงกับพี่เอเขาก็กลัวมากด้วยเพราะพ่วงกับพี่เอก็60 กว่าแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อันนี้เราปิดกองทั้งหมดกองเดียวปะคะแม่เบี้ยแล้วมีเรื่องอื่นอีกไหมคะพี่เอ
ใช่ค่ะแม่เบี้ยปิดหมดเลยค่ะ
อัปเดตอาการหน่อยค่ะพี่เอเป็นยังไงบ้างแล้วคะ
ตอนนี้หมอเขาถอดเฝือกออกแล้วอะค่ะแต่ก็ให้ใส่รองเท้าโรบอทคุณหมอบอกว่ากระดูกแบบมันไม่เคลื่อนแล้วแหละคุณหมอเป็นห่วงเรื่องเส้นเอ็นมากกว่าตอนนี้ก็เลยหยุดโควิดพอดีก็เลยได้ดูแลเนี่ยแต่พี่เองก็เริ่มเดินแบบเดินทิ้งน้ำหนักเบาๆในน้ำอะค่ะเพราะว่าที่บ้าน
ค่ะ อ่า
มีสระอยู่แล้วพี่ก็เดินในสระที่บ้านเหมือนพี่เอเบื่อไม่ได้อาบน้ำแบบอาบน้ำไม่ได้คล่องที่รำคาญพี่เอก็เลยกระโดดลงไปในสระเลย
อะไร อ๋อ อ๋อ ค่ะเห็น
ไม่ได้เป็นการรักษาแต่พี่เอเบื่อพี่เอก็ว่า
ก็ อืม
ก็คุณหมอบอกว่าให้ลงน้ำหนักได้20 กิโลพี่เอก็เลยบอกว่าถ้ากดดินมันลงไม่ได้อยู่แล้ว20 กิโลมันต้องมากอ่ะพี่ก็เลยลงในน้ำเพราะในน้ำมันเหมือนกับว่าน้ำช่วยประคองน้ำหนักพี่ก็คิดเองอ่ะพี่ก็เลยเดินในน้ำแก้เบื่ออย่างเงี้ยค่ะค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ขอให้หายไวๆนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ